แอฟทักษอรดีใจไม่เก็บอาการหลังพระเอกซุปตาร์เซอร์ไพรส์งานวันเกิด เป็นคุณแม่ที่ทั้งสวยและเก่งแถมวางตัวดีแบบสุดๆ นาทีนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณแม่คนสวยแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ คุณแม่ของน้องปีใหม่นั่นเองค่ะ และแน่นอนว่านอกจากจะเป็นนางเอกสาวสวยรวยระดับพันล้านแล้วนั้น เธอคนนี้ยังมีกิริยามารยาทบุคลิกที่อ่อนหวาน และแฝงไปด้วยความเข้มแข็งในฉบับ single mom อีกด้วย และหลายๆคนที่มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ในเรื่องความรัก แอฟทักษอรเองจะบอกอยู่เสมอว่าชื่นชอบพระเอกหนุ่มอย่างกงยูมาก เพราะหนุ่มคนนี้มักจะทำให้แอฟกระชุ่มกระชวยหัวใจอยู่เรื่อยๆ และล่าสุดในรายการแฉข่าวสาวสตรอง ทีมงานและบรรดาพิธีกรได้เซอร์ไพรส์วันเกิดแอฟทักษอรโดยการตัดภาพหน้าของกงยูมาใส่ที่หน้าของทีมงาน งานนี้บอกเลยว่าแม่แอฟนั้นดีใจหนักมากเลยล่ะค่ะ